ทฤษฎีพิสดารดาวเคราะห์คือสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ เตรียมตัวดำดิ่งสู่ห้วงจักรวาลอันลึกลับ เพื่อไขปริศนาทฤษฎีสุดแปลกที่ว่าดาวเคราะห์คือสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ เราจะสำรวจแนวคิดสุดโต่งนี้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่อาจจะและจินตนาการอันบรรเจิด พร้อมภาพประกอบสุดฮาในสไตล์คาริคาเชอร์และชาร์ปลอยน์ออตบทที่หนึ่งจุดเริ่มของความเชื่อหรือความเพี้ยน แนวคิดที่ว่าดาวเคราะห์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์อาจฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ราคาถูก แต่จริงๆ แล้วมันมีรากฐานมาจากแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจหลายอย่าง แนวคิดมักที่มักถูกอ้างถึงคือ Gaia Hypothesis ซึ่งเสนอโดยเจมส์โลบล็อกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Gaia Hypothesis มองว่าโลกไม่ได้เป็นเพียงวัตถุทางกายภาพ แต่เป็นระบบที่ซับซ้อนซึ่งองค์ประกอบต่างๆ ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตทำงานร่วมกัน เพื่อรักษาสมดุลของสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตลอฟล็อก เสนอว่ากระบวนการทางชีวภาพและทางกายภาพของโลกมีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด และควบคุมสภาวะแวดล้อมของโลกเช่นอุณหภูมิ ความเค็มของมหาสมุทรและองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศ เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศถูกควบคุมโดยสิ่งมีชีวิตในทะเลและบนบก ซึ่งช่วยรักษาอุณหภูมิของโลกให้คงที่จาก Gaia Hypothesis นักคิดบางคนได้ก้าวไปไกลกว่านั้น โดยเสนอว่าดาวเคราะห์ทั้งดวงจริงๆ แล้วอาจเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่มีสติสัมปชัญญะ แนวคิดนี้อาจฟังดูเหลือเชื่อ แต่ผู้สนับสนุนทฤษฎีนี้มักจะยกตัวอย่างปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ซับซ้อนและดูเหมือนจะมีการจัดการ บางอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลก การเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ หรือแม้กระทั่งการเกิดภูเขาไฟระเบิด พวกเขาเชื่อว่าปรากฏการณ์เหล่านี้อาจไม่ใช่เหตุการณ์ทางทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ดาวเคราะห์ใช้ในการควบคุมตัวเอง และรักษาสมดุลของระบบนิเวศ แน่นอนว่าแนวคิดนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในวงการวิทยาศาสตร์ และยังไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าดาวเคราะห์มีสติสัมปชัญญะจริงๆ อย่างไรก็ตาม การพิจารณาโลกในฐานะ ระบบที่ซับซ้อนและมีความเชื่อมโยงกันก็ช่วยให้เราเข้าใจความสำคัญของการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ และผลกระทบที่การกระทำของมนุษย์มีต่อโลก แม้ว่าแนวคิดเรื่องดาวเคราะห์ สิ่งมีชีวิตอาจยังเป็นเพียงทฤษฎีที่ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนมากนัก แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์ และนักคิดหลายคนที่ผลักดันแนวคิดนี้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นคือเจมส์ ลอฟล็อกผู้เสนอ Gaia Hypothesis ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของแนวคิดนี้ลอฟล็อกได้อุทิศชีวิตให้กับการศึกษาความซับซ้อนของระบบนิเวศโลก และพยายามที่จะทำความเข้าใจว่าสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตทำงานร่วมกัน เพื่อรักษาสมดุลของโลกได้อย่างไร นอกจากลอฟล็อกแล้วยังมีนักวิทยาศาสตร์คนอื่น ๆ ที่พยายามที่จะหาหลักฐานสนับสนุนแนวคิดดาวเคราะห์สิ่งมีชีวิตตัวอย่างเช่นลนมอร์กิลิส นักชีววิทยาผู้บุกเบิกทฤษฎี Endosymbiotic Theory ซึ่งใบว่าไมโทคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ในเซลล์ยูคาริโอต เซลล์ที่มีนิวเคลียส เคยเป็นแบคทีเรียอิสระที่เข้ามาอาศัยอยู่ภายในเซลล์มอร์กิลิส เชื่อว่าทฤษฎีของเธอหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตสามารถรวมตัวกันเพื่อสร้างระบบที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น และอาจเป็นไปได้ว่าดาวเคราะห์ก็เป็นระบบที่ซับซ้อนในลักษณะเดียวกัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือ ผู้ที่สนับสนุนแนวคิดนี้ มักไม่จำกัดตัวเองอยู่แค่นักวิทยาศาสตร์เท่านั้น ยังมีนักปรัชญานักเขียน และศิลปินจำนวนมากที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดนี้ และพยายามที่จะถ่ายทอดแนวคิดนี้ในรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างเช่น นักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์หลายคนได้สร้างโลกที่ดาวเคราะห์มีสติสัมปชัญญะ และสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ ซึ่งช่วยกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และความรับผิดชอบที่เรามีต่อโลกโดยสรุปแล้ว แนวคิดที่ว่าดาวเคราะห์คือสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์อาจเป็นเพียงจินตนาการที่เกินจริง แต่ก็เป็นจินตนาการที่กระตุ้นให้เราคิดนอกกรอบ และพิจารณาโลกในมุมมองใหม่ๆ มันทำให้เราตระหนักถึงความซับซ้อนและความเชื่อมโยงกันของทุกสิ่งบนโลก และความสำคัญของการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ เพื่อให้โลกสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ในระยะยาว บทที่สองกายวิภาคของดาวเคราะห์มีชีวิต ในบทที่แล้ว เราได้ปูพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีพิสดารที่ว่าดาวเคราะห์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ในบทนี้ เราจะลงลึกในรายละเอียดของกายวิภาคศาสตร์ดาวเคราะห์ เพื่อทำความเข้าใจว่าโครงสร้างภายในและภายนอกของดาวเคราะห์นั้นเปรียบเสมือนอวัยวะและระบบต่างๆ ของสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร เราจะเริ่มจากการสำรวจแกนกลางดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพลังงานและความร้อนเปรียบเสมือนหัวใจหรือสมองของดาวเคราะห์ ที่คอยควบคุมและสั่งการกระบวนการต่างๆภายในตัวดาวเคราะห์ แกนกลางดาวเคราะห์มักประกอบด้วยธาตุหนักเช่น เหล็กและนิกเกิลภายใต้ความกดดันและอุณหภูมิสูงมหาศาล ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ปกป้องดาวเคราะห์จากรังสีอันตรายจากอวกาศถัดจากแกนกลางคือชั้นเนื้อดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นชั้นที่หนาแน่นและประกอบด้วยหินหนืดร้อนที่เคลื่อนที่อย่างช้าๆ การเคลื่อนที่ของหินหนืดนี้เปรียบเสมือนระบบไหลเวียนโลหิตของดาวเคราะห์ ที่คอยลำเลียงความร้อนและสารอาหารไปยังส่วนต่างของดาวเคราะห์ นอกจากนี้ การเปลี่ยนแปลงของชั้นเนื้อดาวเคราะห์ยังมีผลต่อการเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดอีกด้วย ชั้นนอกสุดของดาวเคราะห์คือเปลือกดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นชั้นที่เย็นและแข็ง เปรียบเสมือนผิวหนังของเคราะห์ที่คอยปกป้องดาวเคราะห์จากสภาพแวดล้อมภายนอก เปลือกดาวเคราะห์ประกอบด้วยแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่นที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนี้เป็นสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด และการสร้างเทือกเขา เมื่อพิจารณาถึงเปลือกโลก การเคลื่อนที่และการชนกันของแผ่นเปลือกโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ บนพื้นผิวโลกเช่นรอยเลื่อนแผ่นดินไหว และภูเขาไฟการเกิดรอยเลือบอาจเปรียบได้กับรอยย่นบนผิวหนัง หรือรอยแผลเป็นที่เกิดจากบาดแผลในอดีต การระเบิดของภูเขาไฟอาจเปรียบได้กับขับของเสียออกจากร่างกาย หรือการระบายความร้อนที่มากเกินไป การศึกษาลักษณะทางกายวิภาคของดาวเคราะห์ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจโครงสร้างและกระบวนการต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในดาวเคราะห์เท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างดาวเคราะห์กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในจักรวาลอีกด้วย หากเรามองว่าดาวเคราะห์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ เราอาจพบว่ามีกระบวนการหลายอย่างที่เกิดขึ้นในดาวเคราะห์นั้น คล้ายคลึงกับกระบวนการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเอง เช่นการควบคุมอุณหภูมิ การกำจัดของเสีย และการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกในบทต่อไป เราจะสำรวจระบบนิเวศของดาวเคราะห์ และพิจารณาว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์นั้นมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร และมีส่วนช่วยในการรักษาสมดุลของดาวเคราะห์ได้อย่างไร บทที่ สาม การสื่อสารระหว่างดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์พูดคุยกันได้อย่างไร คำถามนี้อาจฟังดูเหมือนเป็นเรื่องแต่ง แต่ภายใต้ทฤษฎีพิสดารที่มองว่าดาวเคราะห์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ การสื่อสารระหว่างดาวเคราะห์ย่อมเป็นไปได้แนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาหลายท่านในอดีตได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างดาวเคราะห์และอิทธิพลที่ดาวเคราะห์มีต่อกัน ทว่าทฤษฎีพิสดารก้าวไปอีกขั้นโดยเสนอว่าดาวเคราะห์ไม่ได้แค่ส่งอิทธิพลต่อกันเท่านั้น แต่ยังสื่อสารกันได้อีกด้วยแล้วการสื่อสารนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หนึ่งในในทฤษฎีที่น่าสนใจคือการใช้คลื่นความถี่วิทยุธรรมชาติ บางทีดาวเคราะห์อาจมีภาษาเป็นของตัวเอง โดยใช้คลื่นความถี่วิทยุในการส่งสัญญาณข้อมูลถึงกัน คลื่นความถี่เหล่านี้อาจเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบนดาวเคราะห์เช่น การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก หรือการปลดปล่อยพลังงานจากภายในดาวเคราะห์เอง การค้นหาและถอดรหัสคลื่นความถี่เหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจภาษาดาวเคราะห์ อีกทฤษฎีหนึ่งเน้นไปที่ปรากฏการณ์ทางแม่เหล็กไฟฟ้าดาวเคราะห์ แต่ละดวงมีสนามแม่เหล็กเป็นของตัวเอง และสนามแม่เหล็กเหล่านี้อาจเชื่อมโยงกันในลักษณะที่ซับซ้อน การเปลี่ยนแปลงในสนามแม่เหล็กของดาวดวงหนึ่ง อาจส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์ดวงอื่น และการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจถูกตีความได้ว่า เป็นการส่งสัญญาณข้อมูลระหว่างดาวเคราะห์ การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ อาจช่วยให้เราเข้าใจกลไกการสื่อสารในรูปแบบนี้ได้ดียิ่งขึ้น ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งคือความเชื่อมโยงระหว่างดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ทฤษฎีพิสดารเสนอว่า ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว แต่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะที่ซับซ้อนคล้ายกับอวัยวะในร่างกาย ความสัมพันธ์นี้อาจเกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนพลังงานสสารหรือแม้แต่ข้อมูลระหว่างดาวเคราะห์ตัวอย่างเช่น ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีอาจจะมีบทบาทในการควบคุม หรือกับการทำงานของดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ในระบบสุริยะการทำความเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างดาวเคราะห์เหล่านี้ อาจต้องอาศัยการศึกษาในหลายสาขา ทั้งดาราศาสตร์ฟิสิกส์ธรณีวิทยาและชีววิทยา เราอาจต้องพิจารณาถึงต่างๆ เช่นวงโคจรของดาวเคราะห์ องค์ประกอบทางเคมีของดาวเคราะห์ สภาพภูมิอากาศบนดาวเคราะห์ และแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่อาจอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ หากมีการบูรณาการความรู้จากหลายสาขา จะช่วยให้เราได้ภาพรวมที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์ แม้ว่าแนวคิดเรื่องการสื่อสารระหว่างดาวเคราะห์จะยังคงเป็นเพียงทฤษฎี แต่ก็เป็นทฤษฎีที่กระตุ้นให้เราคิดนอกกรอบ และมองจักรวาลในมุมมองใหม่ บางทีในอนาคต เราอาจค้นพบหลักฐานที่ยืนยันว่าดาวเคราะห์พูดคุยกันได้จริง และการค้นพบนี้จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล บทที่ สี่ วิวัฒนาการของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ที่เราเห็นในจักรวาลนั้นไม่ได้คงที่อยู่กับที่ตลอดกาล แต่พวกมันมีการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการไปตามกาลเวลา เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตที่เกิดเติบโตและดับไป ดาวเคราะห์ก็มีวงจรชีวิตของมันเองเช่นกัน จุดเริ่มต้นของดาวเคราะห์ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากกลุ่มก๊าซและฝุ่นละอองที่รวมกันในจานดาวเคราะห์รอบดาวฤกษ์อายุน้อย แรงโน้มถ่วงค่อยๆดึงดูดอนุภาคเหล่านี้เข้าหากันมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดเป็นวัตถุขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กระบวนการนี้อาจใช้เวลานานหลายล้านปี แต่ในที่สุดก็จะได้ดาวเคราะห์วงใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น เมื่อดาวเคราะห์ก่อตัวขึ้นแล้ว มันจะเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยเยาว์ ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเคราะห์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และสภาพแวดล้อมโดยรวมยังไม่เสถียรดาวเคราะห์จะค่อยๆ เย็นตัวลงและเปลือกโลกจะเริ่มแข็งตัวขึ้นเกิดเกิดเป็นพื้นผิวที่เราสามารถเห็นได้ในปัจจุบัน อิทธิพลจากดาวฤกษ์แม่ก็มีส่วนสำคัญ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากเกินไปอาจร้อนระอุจนไม่สามารถมีน้ำในสถานะของเหลวได้ ในขณะที่ดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไปอาจเย็นจัดจนน้ำกลายเป็นน้ำแข็งในช่วงวัยกลางคน ดาวเคราะห์จะเข้าสู่ช่วงข้างศพเสงียม สภาพแวดล้อมเริ่มคงที่มากขึ้น และอาจมีสิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นได้หากดาวเคราะห์มีองค์ประกอบที่เหมาะสมและมีน้ำในสถานะของเหลว อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นการเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศ การการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก หรือการชนกับดาวเคราะห์น้อย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ การที่ดาวเคราะห์ดับไปได้อย่างไรดาวเคราะห์ไม่ได้ ตายในความหมายเดียวกับสิ่งมีชีวิต แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงไปจนไม่สามารถดำรงอยู่ได้ในสภาพเดิมอีกต่อไป ดาวเคราะห์บางดวงอาจถูกดาวแม่กลืนกินเมื่อดาวฤกษ์นั้นหมดอายุขัย ดาวเคราะห์บางดวงอาจสูญเสียชั้นบรรยากาศไปจนหมด ทำให้ไม่สามารถรักษาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตได้ และดาวเคราะห์บางดวงอาจถูกชนด้วยวัตถุขนาดใหญ่จนแตกสลายไป การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อสุขภาพของดาวเคราะห์ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเกิดขึ้นจากปัจจัยภายใน เช่นการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก หรือปัจจัยภายนอก เช่นการเปลี่ยนแปลงของวงโคจร การเปลี่ยนแปลงของดาวฤกษ์แม่ หรือการชนกับวัตถุจากอวกาศ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิความดันบรรยากาศ และองค์ประกอบทางเคมีของดาวเคราะห์ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ หรือทำให้ดาวเคราะห์ไม่สามารถดำรงอยู่ได้อีกต่อไป ดาวเคราะห์ที่แก่อาจมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจน เช่นการสูญเสียสนามแม่เหล็ก การสูญเสียชั้นบรรยากาศ การเย็นตัวลงของแกนกลาง หรือการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิว ดาวเคราะห์ที่ไม่มีสนามแม่เหล็กจะไม่สามารถป้องกันตัวเองจากลมสุริยะได้ ซึ่งอาจทำให้ชั้นบรรยากาศค่อยๆถูกพัดพาออกไป ดาวเคราะห์ที่ไม่มีชั้นบรรยากาศจะไม่สามารถรักษาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตได้ และดาวเคราะห์ที่เย็นตัวลงจะไม่มีพลังงานความร้อนที่ขับเคลื่อนกระบวนการทางธรณีวิทยาต่างๆ ดังนั้น การศึกษาเรื่องราวการวิวัฒนาการของดาวเคราะห์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจจักรวาลและตำแหน่งของเราในจักรวาล เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก และเรายังสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับอนาคตของโลกของเราเองได้อีกด้วย การทำความเข้าใจว่าดาวเคราะห์เกิดแก่ และดับไปได้อย่างไร จะช่วยให้เราสามารถปกป้องโลกของเราและรักษาสุขภาพของโลกเอาไว้ได้ บทที่ ห้า ดาวเคราะห์วสนุษใครใหญ่กว่า เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในคืนที่มืดมิด เรามักจะรู้สึกถึงความเล็กน้อยของตัวเอง เมื่อเทียบกับความกว้างใหญ่ของจักรวาล ดาวเคราะห์ที่เราอาศัยอยู่ โลกของเราดูเหมือนจะยิ่งใหญ่และกว้างขวาง แต่เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์อื่น ๆ ในระบบสุริยะ หรือแม้แต่ดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลออกไป โลกก็กลายเป็นเพียงจุดเล็ก ๆ จุดหนึ่งเท่านั้น ความแตกต่างของขนาดนี้ชวนให้เราคิดว่ามนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ มีความสำคัญมากน้อยเพียงใดในภาพรวมของจักรวาล ลองจินตนาการถึงโลกของเราเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ มนุษย์เราก็เปรียบเสมือนเซลล์เล็กจำนวนมากที่อาศัยอยู่บนร่างกายของมัน เรากินดื่มขับถ่าย สร้างสิ่งต่างๆ และทำกิจกรรมต่างๆ มากมายที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา บางครั้งเราก็ทำสิ่งดีๆ ที่ช่วยให้ดาวเคราะห์มีสุขภาพดีขึ้น เช่นการปลูกป่าการลดการปล่อยมลพิษ แต่บางครั้งเราก็ทำสิ่งที่ทำร้ายดาวเคราะห์ เช่นการตัดไม้ทำลายป่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การสร้างมลพิษทางน้ำและอากาศ คำถามที่สำคัญคือ เรามีความรับผิดชอบภาพของดาวเคราะห์มากน้อยเพียงใด ในเมื่อเราเป็นเพียงเซลล์เล็กๆ บนร่างกายของมัน เราสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างไร หรือว่าเราเป็นเพียงปรสิตที่คอยสูบกินทรัพยากรของดาวเคราะห์จนกว่ามันจะตายไป การพิจารณาถึงขนาดและสเกลของมนุษย์เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์เป็นสิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจบทบาทของเราในจักรวาล และความรับผิดชอบที่เรามีต่อโลกใบนี้ การอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และดาวเคราะห์เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและท้าทาย เราจำเป็นต้องหาวิธีที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างยั่งยืน โดยไม่ทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เราต้องเรียนรู้ที่จะเคารพและให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางชีวภาพ และตระหนักว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่ใหญ่กว่า การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราอาจเป็นสิ่งที่ยากลำบาก แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ เราต้องลดการบริโภคที่ไม่จำเป็น หันมาใช้พลังงานสะอาดและสนับสนุนการทำเกษตรกรรมแบบยั่งยืนนอกจากนี้ เรายังต้องร่วมมือกันในระดับโลกเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น การแปลงสภาพภูมิอากาศ และการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพในท้ายที่สุดแล้ว การอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และดาวเคราะห์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความอยู่รอดเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของจริยธรรมและความยุติธรรม เรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลโลกใบนี้ให้ดี เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสที่จะอาศัยอยู่บนโลกที่สวยงาม และอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกับเรา การตระหนักถึงความเล็กน้อยของตัวเอง เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของดาวเคราะห์ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา และในสังคมของเรา บทที่ หก หลักฐานจากนอกโลก หลักฐานจากนอกโลก คำถามนี้เป็นหัวใจสำคัญของทฤษฎีดาวเคราะห์ คือสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ หากดาวเคราะห์ของเราเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งเดียว ทำไมดาวเคราะห์ดวงอื่นจะเป็นไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นมานานแล้ว โดยเน้นไปที่การค้นหาสัญญาณชีวภาพในชั้นบรรยากาศเป็นหลัก สัญญาณชีวภาพเหล่านี้อาจเป็นก๊าซที่ผลิตโดยสิ่งมีชีวิต เช่น ออกซิเจน มีเทน หรือสารประกอบอื่น ๆ ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในปริมาณมาก การตรวจจับก๊าซเหล่านี้ในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ อาจเป็นหลักฐานบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังสนใจโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่ผิดปกติบนดาวเคราะห์ดวงอื่น โครงสร้างเหล่านี้อาจเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้ว แอ่งน้ำขนาดใหญ่ หรือแม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นโครงสร้างที่สร้างขึ้นเอง โครงสร้างเหล่านี้อาจบ่งชี้ถึงกิจกรรมทางชีวภาพที่ซับซ้อน หรือแม้แต่การมีอยู่ของอารยธรรมต่างดาว อย่างไรก็ตามการตีความโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่ผิดปกตินั้นเป็นเรื่องยาก เนื่องจากอาจเกิดจากจากกระบวนการทางธรรมชาติที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตก็ได้ และความเป็นไปได้ในการค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ยังคงหัวข้อที่น่าตื่นเต้นและเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แม้ว่าเราจะยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด แต่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราสามารถสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบได้ละเอียดยิ่งขึ้น และเพิ่มโอกาสในการพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิต การค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากดาวเคราะห์นอกระบบส่วนใหญ่อยู่ห่างไกลจากโลกมาก การสังเกตการดาวเคราะห์เหล่านี้จึงเป็นเรื่องท้าทาย และข้อมูลที่เราได้รับมักจะมีจำกัดอย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาเทคนิคใหม่ๆ เพื่อตรวจจับและวิเคราะห์ที่ส่องผ่านชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ เทคนิคเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถระบุองค์ประกอบทางเคมีของชั้นบรรยากาศ และค้นหาสัญญาณชีวภาพที่อาจมีอยู่ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังได้พัฒนาแบบจำลองคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อน เพื่อจำลองสภาพล้อมบนดาวเคราะห์ระบบ แบบจำลองเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าปัจจัยต่างๆ เช่น อุณหภูมิความดัน และองค์ประกอบทางเคมีมีผลต่อความเป็นไปได้ในการเกิดสิ่งมีชีวิตอย่างไร แบบจำลองเหล่านี้ยังสามารถช่วยเราคาดการณ์ว่าสัญญาณยานชีวภาพชนิดใดที่เราอาจพบในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ แม้ว่าการค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นจะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่รางวัลที่รอคอยอยู่นั้นคุ้มค่ากับการลงทุนหากเราค้นพบว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชีวิตและจักรวาลจะเปลี่ยนไปตลอดกาล การค้นพบนี้จะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อวิทยาศาสตร์ ปรัชญาและศาสนา และจะนำไปสู่การแปลงครั้งใหญ่ในวิธีที่เรามองตัวเองและโลกของเรา บทที่ เจ็ด ทฤษฎีสุดขั้วดาวเคราะห์ควบคุมมนุษย์ ในบทนี้เราจะเจาะลึกลงไปในทฤษฎีที่น่าสนใจ และอาจจะดูแปลกประหลาดสำหรับบางคน นั่นคือทฤษฎีที่ว่าดาวเคราะห์ต่างไม่ได้เป็นเพียงแค่ก้อนหินขนาดใหญ่ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญา และมีอิทธิพลต่อมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ทฤษฎีนี้เชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของดาวเคราะห์ และเหตุการณ์ต่างๆบนโลก รวมถึงชีวิตของมนุษย์ โหราศาสตร์เชื่อว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงมีพลังงานเฉพาะตัวที่ส่งผลกระทบต่อบุคลิกภาพ อารมณ์ และพฤติกรรมของเราตัวอย่างเช่น ดาวอังคารมักถูกมองว่าเป็นดาวแห่งความกล้าหาญและความก้าวร้าว ในขณะที่ดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับความรักความงาม และความสุขอย่างไรก็ตาม ทฤษฎีที่ว่าดาวเคราะห์ควบคุมมนุษย์ไปไกลกว่าแค่โหราศาสตร์แบบดั้งเดิม บางคนเชื่อว่าดาวเคราะห์สามารถส่งคลื่นพลังงานที่ซับซ้อน ซึ่งสามารถควบคุมจิตใจและพฤติกรรมของเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัว พวกเขาอ้างว่าพลังงานเหล่านี้สามารถกระตุ้นอารมณ์บางอย่าง ทำให้เราตัดสินใจบางอย่าง หรือแม้กระทั่งนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญในชีวิตของเรา ทฤษฎีนี้มักจะเกี่ยวข้องกับแนวคิดเรื่องจิตนึกรวมหมู่ collective consciousness ซึ่งเป็นแนวคิดที่ว่ามนุษย์ทุกคนเชื่อมโยงกันด้วยจิตใจในระดับที่ลึกซึ้ง และดาวเคราะห์อาจทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อนี้ นอกจากนี้ ยังมีทฤษฎีที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่เปรียบมนุษย์กับเซลล์ของดาวเคราะห์ในทฤษฎีนี้ ดาวเคราะห์ถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีมนุษย์เป็นส่วนประกอบเล็กๆ ที่ทำหน้าที่เฉพาะอย่างเช่นเดียวกับเซลล์ในร่างกายของเรา ทฤษฎีนี้เสนอว่ากิจกรรมและการกระทำของมนุษย์มีส่วนช่วยในการพัฒนาและวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ และในทางกลับกันดาวเคราะห์ก็มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตและการตัดสินใจของมนุษย์เช่นกัน แม้ว่าทฤษฎีเหล่านี้อาจฟังดูเหลือเชื่อ แต่ก็มีผู้คนจำนวนมากที่เชื่อมั่นในความจริงของมัน และใช้เป็นแนวทางในการทำความเข้าใจโลกและชีวิตของตนเอง การดำดิ่งสู่ทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าดาวควบควบคุมมนุษย์นำไปสู่คำถามมากมายเกี่ยวกับอิสรภาพในการตัดสินใจของเรา หากพฤติกรรมของเราถูกกำหนดโดยพลังงานจากดาวเคราะห์ เรายังมีเจตจำนงเสียอยู่หรือไม่ เราเป็นเพียงหุ่นเชิดที่ถูกควบคุมดวงดาวบนท้องฟ้า หรือไม่คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบที่ง่ายดาย และเป็นหัวใจสำคัญของการถกเถียงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจักรวาลและมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ปฏิเสธทฤษฎีเหล่านี้ โดยอ้างว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนแนวคิดที่ว่าดาวเคราะห์สามารถควบคุมจิตใจหรือพฤติกรรมของมนุษย์ได้ พวกเขาชี้ให้เห็นว่าโหราศาสตร์เป็นเพียงความเชื่อที่ไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ และปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนจะสนับสนุนโหราศาสตร์ นั้นเป็นเพียงผลลัพธ์ของความบังเอิญ หรือความเอนเอียงทางความคิด cognitive bias อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เชื่อในทฤษฎี เหล่านี้มักจะโต้แย้งว่าวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังไม่สามารถเข้าใจหรือตรวจจับพลังงานที่ดาวเคราะห์ปล่อยออกมาได้ และมีปรากฏการณ์อีกมากมายในจักรวาลที่เรายังไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อในทฤษฎีที่ว่าดาวเคราะห์ควบคุมมนุษย์ การพิจารณาแนวคิดเหล่านี้อย่างเปิดใจสามารถนำไปสู่การสำรวจความคิด และความเชื่อของเราเองได้ มันกระตุ้นให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง ความสัมพันธ์ของเรากับจักรวาล และความหมายของการเป็นมนุษย์ ท้ายที่สุดแล้ว การค้นหาคำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้เป็นกระบวนการส่วนตัว และไม่มีคำตอบที่ถูกต้องหรือผิดอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับแนวคิดใหม่ๆ และพิจารณาหลักฐานทั้งหมดอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจ